อืม
สวัสดีจ้า enjoy lifestyle dot d ครูจ้า มื้อนี้ก็สิมาโชว์ตัวเนาะจ้าเนาะ อันเขาเจ้าก็สิงงว่าเป็นหยัง คือได้ยินแต่เสียงเว้าอยู่ข้างหลังกล้อง แล้วก็เป็นหยังคือจังหายหน้าหายตาไปหลายมื้อเป็นหยังคือบ่ไปหาเฮ็ดคลิป เงียบหายไปไสเนาะบางคนเพิ่นอาจก็สิสงสัยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมารายงานตัวจ้าชื่อจอยจ้าอยู่จังหวัดอุดรธานีจ้าอำเภอบันดุงเด้อจ้าเด้อ มาอยู่ DENMARK ได้สิบปีแล้วจ้า เฮ็ดงานโรงงาน ปัจจุบันสิมาเว้าสู่ฟังว่าจ้าว่าเป็นหยังคือบ่ไปหาถ่ายคลิปมาลงแหน่ผู้ท่าเบิ่งเขาเจ้าก็ท่าเบิ่ง อันบ่ได้เสียไปไสเด้อจ้าเด้อ ค่ายากตั้งแต่นำงานจ้ะบ่แม่นทั้งงานงานประจำกับงานประจำเนาะจ้ะ เลิกงานมากะส่วนสิกลับบ้านมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะ แล้วก็ออกไปบ้านหลังใหม่กำลังสร้างบ้านใหม่จ้ะ ปัจจุบันที่ว่ายากเป็นยากหยังบ่จ้ะยากที่บ้านเฮ็ดไฟเองเดินไฟเองในบ้านจ้ะ ต้องไปซอยอันไอ้ทิดเพิ่นสามีจอยเอิ้นเพิ่นไอ้ทิด <laughs> ไปซอยไอ้ทิดเพิ่นอัน วัดจ้ะเพราะว่าอั่น <laughs> จ้างคันถ้าจ้างเขาเฮ็ดมันก็มันก็แพงจ้ะ อันลูกเขยเจ้าของก็เป็นช่างไฟลูกเขยก็เลยมาซอย ปัดทีนี้ก็เลยไปซอยจับนั่นจับนี่ซอยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาไปหาถ่ายคลิปปานใด อันนี้กันบ้านเช่าเด้อจ้าเด้ออันนี้บ้านเช่าจ้ะถ่ายเบิ่งบ้านเช่าเพิ่นเบิ่งแหน่ลูก นี่แหละจ้ะบ้านเช่าเช่าบ้านเพิ่นอยู่ จ้ะ ถ่ายบ้านเพิ่นถ่ายบ้านเพิ่นลูก บ้านเพิ่นก็งามๆดอกจ้ะก็เป็นตาอยู่อยู่ มีสวนมีสวนเนาะ อัน อืม อันจอยเป็นคนจังหวัดอุดรจ้ะ มีลูกสองคน คนหนึ่งนั่นอยู่พัทยาจ้ะเพิ่นได้แฟนอยู่พัทยาพ่อเพิ่นก็อยู่พัทยานั่นล่ะ ก็มีหลานผู้หนึ่งหลานชาย แต่ว่าจอยนั่นก็เอาลูกชายมาผู้เดียว เอาลูกชายมาอยู่ DENMARK นำผู้หนึ่งจ้ะเอามาแต่น้อยๆตอนนี้เพิ่นก็เว้าเก่งภาษาได้รู้จักความรู้จักความลูกชายก็ได้ ซอยแม่ซักผ้าซักแพรล้างถ้วยล้างชามใส่ย้อนจ้ะได้ย้อนอีหลี ลูกเป็นเทวดาของแม่ <laughs> จ้าเนาะ ปัจจุบันก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะว่าชีวิต DENMARK เป็นจั่งใด อยู่กินอย่างไรจะให้สุขใจว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ็ดงานไปนำจ้ะ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ธรรมดาเนาะจ้าเนาะ บัดทีนี้อั่น มื้อนี้นั่นสิพาไปเบิ่งหยังฮู้บ่จ้า สิพาไปเบิ่งบ้านใหม่ บ้านใหม่ที่สร้างนั่นล่ะจ้า อันมันก็สิแล้ววันที่ยี่สิบเก้านี่แหละก็สิย้ายเข้าวันที่ยี่สิบเก้านี่แหละจ้า อันเพราะว่ามันครบกำหนดแล้วสร้างตั้งเจ็ดเดือนแล้วจ้า เจ็ดเดือนนี่ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดซุมื้อแล้วจ้าเด้อก็มีวันนักขัตฤกษ์เขาเจ้าเขาเจ้าก็หยุดไปแหน่ มันก็เลยอั่น บ่ค่อยเร็วปานใดเนาะเขาเจ้าก็หยุดแหน่สร้างบางเทื่อก็ศุกร์นี้เฮ็ดงานศุกร์หน้าบ่เฮ็ดงานจั่งซี้จ้าเขาเจ้าเฮ็ดงานเป็นอั่น ศุกร์เว้นศุกร์นะจ้าเนาะ บัดทีนี้กันมามาจ้าสิพาไปเบิ่งบ้านใหม่เนาะ อัน ก็ขออั่นขอบพระคุณนะจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่มาอั่นติดตามเขียนมาเล่นนำจ้าแต่ก็ภูมิใจหลายหลายและเป็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้จอยอัน อันสิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะคลิปใดบ่ดีคลิปใดดีก็ ก็ก็เขียนก็คอมเมนต์มาเนาะจ้าเนาะก็รับฟังทุกคนจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านใหม่เนาะไปไปจ้า มาจ้าจอยสิพาไปเบิ่ง อันนี้บ้านของจอยเด้อจ้า บ้านสร้างใหม่ซื้อที่สร้างบ้านใหม่จ้า อันนี้สร้างเขาก็มาเฮ็ดมื้อนี้ เบิ่งจ้าจอยสิพาย่างเบิ่งรอบบ้านก่อน มาเบิ่งจ้าว่ารอบบ้านมันเป็นจั่งใดเนาะ อุ้ยอากาศก็หนาวหนาวฝนตกหมดมื้อจ้ามื้อนี้ ตกลิ้นตกปล่อยๆเนาะ อันนี้การ หน้าต่างห้องนอนเด็กน้อยเด้อจ้าเด้อ เป็นสองห้องนอนจ้ะ มีลูกมาอยู่อั่นลูกเอาลูกมาอยู่นำผู้เดียวแต่ว่า <laughs> คือว่าล่ะจ้ะ เวลาเขาสร้างบ้านเขาก็เฮ็ดหลายห้องนอนคือว่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นทางหลังบ้านเด้อจ้ะ นี่เป็นป่าไม้ เป็นป่าอนุรักษ์ของเขา มาเบิ่งจ้ะ สิพาเบิ่งรอบบ้าน นี่ประตูทาง ประตูเปิดได้ทั้งสองทางจ้ะ อันช่างสวนเขาอัน สิมาเฮ็ดอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้แหละจ้ะ เขาสิมาอั่นเฮ็ดสวนให้จ้างเขาเจ้าเฮ็ดสวนให้ จ้างเขาเจ้าอั่นปลูกดอกมงดอกไม้ปูอั่นกระบอกกระเบื้องพื้นกระเบื้องข้างนอกจ้ะ อันนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งรอบๆซะก่อนนะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน อันนี้เป็นสระน้ำเด้อจ้ะนั่นสระบักใหญ่หนึ่ง เขาเจ้าก็สิพาหมาเขาเจ้ามาย่าง เป็นที่ย่างออกกำลังกายเป็นที่แล่นเป็นที่ปั่นจักรยานจ้ะ มาจ้ะมา อันนี้ประตูทางห้องนอนกันของจอยจ้ะ บ้าน อุ้ย อากาศเย็นจ้ะอากาศเย็น เทิงย่างเทิงสิตกตะลุก อันนี้ทางด้านหน้าเด้อจ้ะทางด้านหน้าบ้าน อันนี้มันเป็นห้องรับแขกจ้ะส่วนทางนี้ ไปแล้วสร้างไปแล้ว อันนั้นมันเป็นห้องอันเป็นห้องอันจอดรถนะจ้าเด้อ มานี่สิพาเขาทางหน้าบ้าน อันฝั่งอันซ้ายมือนี่เป็นประตูเข้าห้องครัวจ้ะ อันนี้ทางเข้าหน้าบ้านจ้ะ ประตูกระจกนี่เปิดสามารถเปิดออกทั้งสองด้านจ้ะ อู้ มามา สิพาเข้ามาข้างในจ้ะ เข้ามาแล้วก็ ขวามือนี่ก็สิเป็น อาจสิมืดๆในเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ นี่จ้ะห้องนอนเด็กน้อย นี่ก็ห้องนอนเด็กน้อย ประตูเปิดออกไปนั่นก็เป็น โอ้เสียงคือสะท้อนแต่เนาะ เป็นอันห้องจอดรถจ้ะ อันนี้เป็นห้องซักผ้า มาจ้ะ มาทางพี่บัดทีนี้ ทาสีใหม่มันละสว่างไสว อันนี้เป็นห้องอันเฮ็ดเป็นห้องที่ทำงานจ้ะหรือว่าเป็นห้องอัน นอน ถ้ามีแขกมาพักหลาย มีหมู่มาหลาย อันนี้เป็นห้องนอนจอยจ้ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็สิเป็นอ่างล้างหน้าเฮ็ดสองอันจ้ะ จั่งบ่ได้แย่งกันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องอันแขวนเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้าห้องรองเท้าจ้ะ มามาออกไปสิพาไปเบิ่งกัน ห้องครัว จ้ะ มื้ออื่นนี่เขาก็สิเอาครัวมาลง เขาเอาพื้นใหม่มาลงจ้ะ อันไอทิดจอย <laughs> อีก็สแกต อันนี้สิปูพื้นใหม่จ้ะบ่ได้ปูพื้นกระเบื้อง เป็นห้องรับแขกจ้ะ พามาเบิ่ง หมดบ้านนี่มีแต่กระจกรอบบ้าน อันเป็นหูนั่นอยู่นั่นกันก็สิเอาอัน เตาผิงไฟมาลงจ้ะเตาผิงไฟไฟฟ้าจ้ะ หืม มื้อนี้สร้างอัน ฝ้าเขาอันสร้างฝ้าเขามาติดแล้ว ครัวเด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะจ้ะ ครัวกว้าง สูงสี่เมตรครึ่งจ้ะ สูงหลาย อันนี้ก็จะเป็นห้องรับอันห้องอันครัวจ้ะ อันมุมน้อยๆนะก็สิเอาไว้แทน ใส่เครื่องครัวของจอยจ้ะ เนาะ พุ่นน่ะจ้ะ ทางนี้จะงามพุ่นน่ะแนมไปไกลๆพุ่นน่ะ วิวทิวทัศน์จ้ะ ซื้อที่ได้ถูกหม้อง ที่ตรงนี้มีแต่ผู้อยากได้เขาเขามีแต่ผู้อยากได้ แต่ว่าต้องประมูลกันจ้ะ เขาสู้เฮาบ่ได้เฮาประมูลหลายกว่าเขา เนาะจ้ะ อันนี้ห้องครัว อันนี้ห้องรับแขก นี่ละจ้ะที่ว่า ยุ่งยากเป็นหยังคือบ่ไปหาถ่ายคลิปเป็นหยังคือบ่เข้าป่าเป็นหยังคือบ่ไปหาเก็บผักมาลงให้เบิ่งคือบ่พาไปเบิ่งจ้ะนี่ละยากพี่น้ำอันเดียวนี่ละจ้ะ มาจ้ะสิพาย่างออกไป นี่จ้ะมื้อวานก็มาเห็นนี่ละมาจอนไฟนี่เฮ็ดเดินไฟเองจ้ะ สามีจอยเพิ่นนั่นเดินไฟเอง กับลูกเขย ลูกเขยเป็นช่างไฟ มาซอยกันเฮ็ด บ่ได้จ้างชายดอกจ้ะชายมาซอย ชายจบช่างไฟ ไม่เห็นออกมาทางนี้ก็ทางนี้ก็เป็นทางหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ หน้าบ้านหลังบ้าน มีแต่กระจก ล้างกระจกแต่ละเทื่อนี่บ่แห้งละจ้ะพุ่นน่ะ มื้อนี้มันอั่นบ่มีแดดเนาะจ้ะเนาะก็อยากถ่ายให้เบิ่ง ดีๆอยู่มันก็คือทรงสิมืดคักแท้บุ น่ะจะสิพาออกไปข้างนอก ข้างนอกนี่ก็สิปูอั่นกระเบื้องหมดละจ้ะ ปูกระเบื้องแล้วก็เอาอั่นแปลงผักมาลง เพิ่นสิเฮ็ดแปลงผักให้ อันคนทำสวนนั่น อันนั้นกันข้างบ้านจ้ะ เขาเจ้าก็สิย้ายเข้ามื้อเดียวกันวันที่ยี่สิบเก้านี่แหละจ้ะ เขาเจ้านิสัยดีดี ยังหนุ่มยังแน่นอยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะที่อั่นอยากให้เบิ่ง มื้อใดก็มางุมๆเศร้าๆอยู่บ้านนี่แหละจ้ะ คันบ้านแล้วแล้วก็ไคแหน่ สิได้เข้าป่า สิได้พาไปหาเลาะอั่น เก็บผักเก็บหอยอีกจ้ะ แต่ว่าก็สิไปเก็บผักเร็วๆนี้อยู่ดอก ให้มันมีแดดก่อนนะจ้ะเนาะ Nej, det skal jeg ikke, skat. นี่แหละจ้ะที่อยากให้เห็นอยากให้เบิ่งจ้ะ บ่ได้หายไปไสบ่ได้เสียไปไสจ้ะ